ไม่รู้ว่าอะไรมันดลบันดาล ให้ฉันได้มารู้จักกับครอบครัวเนี่ย ครอบครัวของคนที่มันฆ่านิรชา ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันไม่เคยคิดถึงคำว่าแก้แค้นเลย จนกระทั่งคืนนี้ โอกาสที่ฉันทำให้มันได้เห็นถึงความเจ็บปวดทรมานที่มันทำให้กับคนอื่น
แกพูดอย่างกับมันไม่ได้ติดคุก ตอนนี้มันก็โดนกฎหมายลงโทษไปแล้วนี่หว่า
ติดคุกเหรอ มันยังไม่ใกล้เคียงคำว่าสะสมเลยมังกร บางทีเนี่ย มันควรที่จะได้เห็นคนที่มันรัก ต้องตายไปต่อหน้าต่อตาของมันบ้าง
แกเป็นอะไรของแกวะไอ้อิด เมื่อก่อนแกไม่เคยพูดแบบนี้เลยนี่หว่า มันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ฉันไม่เคยพูด แต่ตอนนี้ คนในครอบครัวของมัน อยู่ตรงหน้าฉัน ฉันก็จะสามารถฆ่าคนพวกนั้นได้ทีละคน โดยที่มัน ได้แต่มองดูอยู่แต่ในคุก อย่างนี้สิ มันถึงจะเรียกว่าสะสมมาถึงที่มันทำกับฉัน มีอยู่เรื่อง ที่ฉันสะดุดใจ ตอนที่ปลายฝนเขาเล่าเรื่องให้ฉันฟังเนี่ย เขายืนยันว่าเขาเห็นกับตา ว่ารถของนิรชาเนี่ย ขับฝ่าไฟแดงมาชนรถของพี่ชายของเธอ
ปลายฝน แกหมายถึงเจ้าของร้านคนสวยนั่นน่ะเหรอ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องโกหกแกนี่หว่า นอกจากว่าเขารู้ว่าแกคือใคร
เขาไม่รู้หรอก เพราะถ้าเขารู้เนี่ย เขาเอามีดมาแทงฉันไม่นานแล้ว ความแค้นของเขาเนี่ย ไม่ได้น้อยไปกว่าฉันเลย
แต่ โอปอคงไม่โกหกมั้ง พวกเราก็รู้ดีนี่ว่านิรชาเนี่ยขับรถช้าอย่างกับเต่า เหยียบเบรกมิดตั้งแต่ไฟเหลืองแล้ว
ต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง ที่โกหก ไอ้มังกร ฉันอยากให้แกช่วยหาความจริงในเรื่องนี้ให้ฉันที
เจอละ ข่าวรถชนกัน ใครเป็นเจ้าของคดีวะ
ไม่มีใครอยู่เลยสักคน เอาละ หวังว่าคราวนี้คงราบรื่นนะ ลืมล็อกประตูเหรอ ดีล่ะ จะได้ง่ายขึ้นไปอีก
คุณมังกร
สวัสดีครับมุ้ย
สวัสดีค่ะ
คุณเข้ามาห้องผมทำไมครับเนี่ยอย่าบอกนะครับว่าคุณ
ใช่ค่ะหนูโทรไปที่บ้านคุณแต่เขาบอกว่าคุณออกมาที่ทำงานน่ะ หนูก็เลย มาหาคุณ
มาหาผม วันก่อนคุณ ตบหน้าผมนี่นะ
วันนั้นอยู่ต่อหน้าคนตั้งเยอะแยะนี่คะ แล้ว คุณมังกรก็มาจับก้นหนูแบบนั้นน่ะ หนูก็อายนี่คะ
แล้ววันนี้ล่ะครับ
วันนี้ ก็
It's the sense of touch. Any real city, you walk, you know? You brush past people, people bump into you. In LA, nobody touches you.
สวัสดีค่ะเฮีย
We're always behind this metal and glass.
ไง มาไม่บอกเลยนะ นั่งก่อนสิ
Apa tu bocah?
ไง ได้ข้อมูลของอีกไหม
ยังค่ะแต่เกือบแล้วล่ะ แล้วนี่ เจ๊อยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ ไปงานแจกรางวัลตุ๊กตาทอง มีอะไร
หนูมาเบิกเงินค่ะ
ค่าอะไรกัน
วันนี้วันหยุดหนูก็เลยแอบเข้าไปที่ออฟฟิศตั้งใจว่าจะไปขโมยข้อมูลมาให้เฮียปรากฏว่าเจอในมังกรนั่นอีกแล้ว
เราอย่าบอกนะว่าเธอเสร็จมันอีก
ค่ะ แต่ว่าหนูไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอ่ะไม่ให้เขาสงสัยก็เลยต้องยอมเขาไปอ่ะ
อีก50,000สินะ
ค่ะ
แล้วจะโอนเข้าบัญชีให้ละกัน
ขอบคุณมากค่ะ แล้วหนูจะพยายามต่อไปนะคะรับรองเร็วๆนี้ได้แน่ค่ะ งั้นหนูลาแล้วนะคะ
เดี๋ยว
ว่าไงคะ
ฉันจ่ายเธอไปตั้ง100,000โดยที่ให้เธอไปโดนไอ้มังกร ฟรีๆแล้วฉันไม่ได้อะไรเลย เธอคิดว่าฉันปัญญาอ่อนหรือไงจ๊ะ
ปัญญาอ่อนไม่อ่อนไม่รู้ค่ะแต่ถ้าเฮียไม่จ่ายหนูก็ไม่ทำงานต่อเท่านั้นเอง แต่ถ้าเฮียจ่ายหนูก็จะทำงานให้ แต่ไม่มีทางมีอย่างอื่นแน่นอน
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ จ่ายเธอไปตั้ง100,000แล้วนี่
ไอ้บ้าหยุดนะไอ้บ้า ปล่อยนะไอ้บ้า ไอ้บ้าหยุดอยู่นี่นะ เจ๊ เจ๊ช่วยหนูด้วยผัวเจ๊มันจะปั้มหนูอะ
ช่วยอะไรล่ะเธออ่อยผัวฉันเหรอ
เปล่านะ ไม่เชื่อถามผัวเจ๊ดูสิ
นี่ คุณจะปล้ำยายมุ้ยจริงๆเหรอ
อย่ายุ่งนะ
ไม่รู้ล่ะผัวเมียเคลียร์กันเองแล้วกันเจ๊ หนูลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ กลับลงมาอธิบายให้ฉันฟังก่อนสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นฉันอยากรู้นะ
อ้าวไอ้อิด มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะแก
ก็แกมองฉันซะที่ไหนแล้ว เอาแต่มองผู้หญิง นี่แกเปลี่ยนเป็นแบบนี้แต่เมื่อไหร่วะ
ก็ไม่นานหรอก หลังจากที่เพิ่งรู้ตัวว่าฉันเนี่ยมันหนุ่มเจ้าเสน่ห์
ดูแกมั่นใจเหลือเกินนะ
ใช่ แต่ฉันเล่าให้แกฟังไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษ
<laughs> เอาเถอะ เรื่องของแก ว่าแต่เรื่องที่ฉันให้แกทำเนี่ยเป็นไงบ้างวะ
ฉันลองไปค้นข้อมูลดูทั้งวันเลยนะ ตอนเช้าที่ออฟฟิศ ตอนบ่ายไปที่สน.แต่ ไม่ค่อยได้อะไรเลย
อะไรวะ เรื่องมันเพิ่งผ่านมาแค่ปีเดียวเอง มันไม่มีเบาะแสอะไรเลยเหรอ
ก็พอมีบ้าง ตำรวจเขาเล่าให้ฟังว่าคดีเนี่ย คุณประมวลยื่นมือเข้ามายุ่งด้วย
คุณประมวล